รายละเอียดกับคุณวุฒิพันธ์ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแก้วได้เข้าไปทักทายลูกสาวนะครับน้องแก้มใสนะครับแล้วก็หอมแก้มหนึ่งทีก่อนที่จะกลับมาที่ประรำพิธีนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ โดยช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีการในการมอบพวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนักกีฬาที่ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับ โดยเป็นการรวมกันระหว่างนักกีฬาที่เดินทางมาถึงก่อนแล้วนะครับที่เห็นอยู่นี้ครับก็คือน้องเมรัชนกนะครับ บางอยู่แต่ว่าเมื่อสักครู่ตัดภาพไปจะเห็นหน้าน้องเมย์นะครับ นอกจากน้องเมย์แล้วก็จะมีน้องแต้วนะครับพิมพ์สิริแก้วก็เดินทางมาร่วมกับพิธีต้อนรับนักกีฬาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแห่งนี้ด้วยนะครับ โดยพิธีนี้ก็เป็นเหมือนกับการต้อนรับกลับสู่บ้านนะครับ ก่อนที่พิธีอย่างเป็นทางการเนี่ยจะเริ่มที่ ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนนะครับ นี่ครับเป็นน้องแต้วครับก็รับช่อดอกไม้ จาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงกกท.นะครับหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ตรงจุดนี้ท่าอากาศยาน การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยก็จะมอบเงินรางวัล ให้กับนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลด้วยนะครับโดยผู้ อำนวยการการท่าอากาศยานไทยนะครับ พิธีตรงนี้จะอยู่ที่ อีกไม่นานนะครับก่อนที่นักกีฬาทั้ง37ชีวิตจะขึ้นรถบัสนะครับ เพื่อที่จะไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงจุดนั้นจะมีการตั้งขบวน แห่นะครับโดยมีรถเปิดประทุน4คัน4คันเป็นนักกีฬาที่ได้รับเหรียญ3คัน ก็คือคันแรกนะครับจะเป็น แก้วพงประยูรนะครับต่อด้วยน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วทั้ง2คนได้รับเหรียญเงินก็จะนั่งเป็น2คันแรกนะครับคันถัดมาเป็นเหรียญทองแดงก็จะเป็นของน้องเล็กชนาทิพย์นะครับส่วนอีกคันหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เหรียญแต่ก็ถือว่าเป็นขวัญใจชาวไทยน้องเมรัชนกก็จะได้ร่วมขึ้นขบวนแห่ด้วยส่วนนักกีฬาที่เหลือรวมถึงทีมงานก็จะขึ้นรถ shuttle bus นะครับเป็นรถ shuttle bus 2ชั้นเปิดประทุนเช่นเดียวกัน ก็บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับการแห่ฉลองของ ทีมฟุตบอล ในต่างประเทศนะครับ ขณะที่บรรยากาศที่นี่นะครับข้างนอกก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทีเดียวครับฝนก็เริ่มเทลงมาตั้งแต่ทัพนักกีฬาได้เข้าสู่พิธีการนะครับ บรรยากาศตอนนี้ถ้าดูภาพกว้างๆนะครับจะเห็นว่าประชาชนนี่เนืองแน่นทีเดียวครับ ตามชั้นต่างๆนี่มารอถ่ายภาพ ที่เห็นอยู่นี้ครับตอนแรกนี่มีการกั้นไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ด้วยความดีใจนะครับทำให้ทุกคนนี่ก็พยายามที่จะฝ่าเข้าไปให้ใกล้ตัวของแก้วพงษ์ประยูรแล้วก็นักกีฬาคนอื่นๆให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่เป็นการมอบ เหรียญจากต้นสังกัดนะครับแก้วนี่เป็นทหารยศจ่าสิบเอกนะครับ อยู่กองพลทหารม้าที่1จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ส่วนน้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้วนี่ก็อนาคตอาจจะเป็น ทหารหญิงนะครับเพราะว่าเคยบอกว่าอยากใฝ่ฝันอยากเป็นทหารเช่นเดียวกันทางด้านกองทัพบกเองก็ตอบรับ ว่าจะรับเข้าสู่สังกัดครับ ส่วนแก้วนี่ก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะได้รับตำแหน่งสัญญาบัตรหลังจากมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพบกก็มีการพิจารณาจะเลื่อน ให้เป็นยศร้อยตรีนะครับหลังจากที่ทำชื่อเสียงให้กับกองทัพและประเทศชาติ ก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าอบอุ่นครับอุ่นหนาฝาคั่งทีเดียว ตอนนี้ทุกตารางเมตรในพื้นที่ชั้นหนึ่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็เต็มไปด้วยผู้คนทั้งบุคคลใกล้ชิด แล้วก็ประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ข้างๆแก้วเมื่อสักครู่นี้ก็มีคุณแม่แล้วก็คุณพ่อคอยอยู่เคียงข้างนะครับ หลังจากนี้คาดว่าจะมีการคุยกันถึงอนาคตของแก้วนะครับ อาจจะไม่ได้กลับมาชกอีกแต่ว่า จะมาทำหน้าที่รับใช้ชาตินะครับ เป็นโค้ช เพราะว่าใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานานหลายปีนะครับ รวมถึงการ ที่ได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกเนี่ย เพื่อที่จะเทรนรุ่นน้องให้ได้เหรียญรางวัลกลับมาเช่นเดียวกับเขาครับ และทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับจากนี้ไปนักกีฬาทั้งหมดก็จะขึ้นรถบัสนะครับไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแล้วก็จะแห่ไปที่สยามพารากอนตรงจุดนั้นครับ TNN 24ก็มีการรายงานสดจากบริเวณงานซึ่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานแล้วก็มีการมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาที่ได้รับเหรียญรางวัลด้วยครับทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ค่ะขอบคุณมาก